สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลบข้อมูลนะครับ หลังเครื่องหมายต่างๆ หรือหลังเว้นวรรคนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ต้องการจะลบ ตั้งแต่เครื่องหมายเว้นวรรคตรงนี้ลงไปนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ หรือต้องการจะลบหลังเครื่องหมายคอมมา หรือว่าหลังเครื่องหมายทับอย่างนี้ออกไปนะครับ วิธีการก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ใช้วิธีการง่ายๆที่ Excel มีให้นะครับ เริ่มจากเราก็คลุมข้อมูลก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้คำสั่งแทนที่นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ แทนที่เข้าไป อ่า เราก็หาก่อนนะครับ ตรงนี้หาที่เป็นเครื่องหมาย เว้นวรรคนะครับ ก็กด Space Bar ไปหนึ่งที แล้วก็กดเครื่องหมายดอกจันในคีย์บอร์ดนะครับ ดอกจันก็หมายความว่า หลังเว้นวรรคจะมีตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมีคำว่ากลิ่นหอมยืนยาวหรือ คำอะไรก็แล้วแต่มันจะ detect หมดเลยนะครับ แล้วก็ แทนที่ด้วยอะไร ก็ให้ลบไปก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายธรรมดา แล้วก็แทนที่ทั้งหมดครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ อันต่อมานะครับก็เหมือนกันนะครับ เราจะค้นหาที่เป็นตัวเครื่องหมายคอมมาก็เหมือนกันครับ กดคลุมลงไป แล้วก็อันนี้ครับ เปลี่ยนจากที่เป็น space bar ให้เป็นเครื่องหมาย คอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยดอกจัน นะครับ ก็คือหลังคอมมาจะมีคำว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้มันค้นหา นะครับ แล้วก็จะแทนที่ด้วยอะไร แทนที่ด้วยว่างเปล่า ก็คือเป็นการลบไปนะครับ ก็ไม่ต้องเคาะอะไรทั้งสิ้น ก็เหมือนกันครับ แทนที่ทั้งหมดตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็คลุมเนาะ นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายจากคอมมาให้กลายเป็นเครื่องหมาย ทับนะครับ แล้วก็ดอกจัน อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็กดแทนที่ไป อย่างนี้นะครับ ก็จะได้การลบ ข้อความ หลังเครื่องหมายต่างๆ ที่เราไม่ต้องการออกไปได้แล้วนะครับ ทำได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ แล้วก็ถ้าจะรู้เรื่องอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ